ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องนะครับมาอีก มื้อนี้นะครับเป็นมื้อวันที่15นะครับ วันที่15นะครับ ครับเซียนนาดีก็จะมาสรุปทุกอาจารย์นะครับที่เซียนนาดีไปตามรัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง FC มีจากอาจารย์เนาะครับเนาะเซียนนาดีก็จะมา ให้พี่น้องเฮานะครับ แคปหน้าจอไว้ นะครับตัวเลข แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักสำนักใดอาจารย์ใดพี่น้อง FC เฮาอาจสิ บ้านเห็นครบเนาะครับเนาะอยู่ในคลิปนะครับเซียนนาดีก็จะมาสรุปมื้อนี้นะครับ เอาพี่น้อง FC นะครับเขามาเบิ่งมาชมนำกันนะครับ ครับพี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอไว้ครับล็อกชุด25คู่นะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับถ้าบ่มีอยู่ในนี้มีโอกาสน้อยนะครับถือหวยนะครับรัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง FC ล็อกชุด25คู่นะครับแม่นได้ของเซียนนาดีนะครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับปู่วัดป่าอุดรนะครับพี่น้อง FC ครับปู่วัดป่าอุดรนะครับพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ครับ ไปไวๆด่วนๆนะครับเพราะมันหลายนะครับพี่น้อง FC เอาให้พี่ให้น้องเฮาบ่แม่นว่าให้ลงทุนเบิดทุกอาจารย์นะพี่น้อง FC เด้อนะครับ อาจารย์ใดที่ พี่น้อง FC เคยเบิ่งเคยติดตามนะครับก็ เบิ่งไว้นะครับ เพื่อ มีดวงวาสนา สมกันเนาะพี่น้อง FC บางที่ ผู้ใดเคยเห็นอาจารย์ใดนะครับเนาะเคยเห็นอาจารย์ใดแล้วก็ ตัวเลข ของเพิ่นนะครับเคยถือนำเพิ่นนะครับเฮาก็เบิ่งเอานะครับพี่น้อง FC ครับล่างอย่างเดียวนะครับของเซียนนาดีพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ครับล่างอย่างเดียวนะครับเลขในตาราง637689นะครับพี่น้อง FC ครับวิ่ง6ตัวเดียวนะครับ ล่างอย่างเดียวของเซียนนาดีนะครับ ครับต่อไปครับ พ่อแต้มนะครับพี่น้อง FC พ่อแต้มชุดบนตรงๆนะครับพี่น้อง FC หลักร้อยนะครับก็มี3กับ5นะครับ เอาไปจับใส่ร่องเบิ้งครับพี่น้อง FC หรือว่าเห็นลอตเตอรี่นะครับ ผ่านหูผ่านตามานะครับก็เอาหลักร้อยถ้าบ่มีหลักร้อยก็เบิ้งเอานะครับ3กับ5นะครับ ไปกันต่อครับพ่อจิตล้านแตกนะครับพี่น้อง FC อ้าวล่มดีแท้มื้อนี้นะครับพ่อจิตล้านแตกครับพี่น้อง FC ครับเรียกวิ่งเรียกลูดนะครับ แยกบนแยกล่างนะครับ เอาสิแม่นบ่แม่นพี่น้องซี่ตามเบิ้งกันนะครับ พี่น้องซี่เคยติดตามนะครับก็ นำเสนอมาให้แล้วนะครับเด้อทางช่องนะครับ ครับไปกันต่อครับ พระอาจารย์โต้งนะครับเรียกนิมิตฝันเพิ่นนะครับกับเรียกเพิ่นไปนั่งซื้อเอากับ ปู่พญานาคนะครับอยู่หนองคายนะครับเนาะ กับเลขFC สายบุญนะครับเพิ่นมาทำบุญโยกุดเฮียนะครับ เรียกออกจากฝ่ามือเพิ่นนะครับ ครับพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ครับ บรรยายบ่ทันนะครับพี่น้องซี่มันหลายนะครับเบิดเวลาก่อน ไปกันต่อครับ แม่ครัวปู่40วิ่งบน9ตัวเดียวนะครับ ตัวติดนะครับ531นะครับ แม่ครัวปู่40ก็ดังเด้อพี่น้อง FC ครับเพื่อนเน้นให้59หางเดียวนะครับ เอามีโอกาสมานะครับสามารถติดเก่านะครับเนาะ แต่นี่กำลังอยู่ในกระแสนะครับเลขเก่านะครับ ในกระแสมาแรงนะครับพี่น้อง FC ครับไปกันต่อครับพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้ครับ ปูดอนสวรรค์นะครับพี่น้อง FC ครับปูดอนสวรรค์นะครับ <coughs> เลขวิ่งนะครับ4กับ8นะครับบนล่างนะครับ3ตัวมา2ตัวนะครับพี่น้อง FC มี1มี2มี8ปูว่าถ้าว่ามี1มี2มี8ไม่ถูกหวยนะครับพี่น้อง FC ปูว่ามาให้เห็นแท้แน่นอนนะครับ1 2 8ที่มาติดบนติดล่าง ครับไปกันต่อครับพี่น้อง FC ปู72นะครับ ครับปู72นะครับ เลขวิ่งนะครับโค้งแรกเสี้ยนดีไปตามนะครับโค้งสุดท้ายบ่ได้ตามเลยครับเด้อพี่น้อง FC เลขในตารางนะครับมีเก้ามีศูนย์นะครับ เด่นเก้ากับศูนย์นะครับพี่น้อง FC เลขธูปปูนะครับ ปูเน้นๆให้หางเดียวก็คือ95นะครับ รัฐบาลไทยนะครับ ครับไปกันต่ออีกครับ ลาวพัฒนาบ่าว รัฐบาลไทยบ่าวแหลมนะครับพี่น้อง FC ครับบ่าวแหลมนะครับ เพื่อนเน้นให้เลขวิ่ง3ตัวเดียวนะครับฟันที่36นะครับพี่น้อง FC เด่น3ล่อง4ครับสุดจับคู่ของเพื่อนกะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้ครับ ไปด่วนๆครับ ล่างอย่างเดียวพอแต้มนะครับ วิ่ง9กับ0ครับพี่น้อง FC ล่างอย่างเดียวพอแต้มนะครับวิ่ง9กับ0นะครับตัวหนังสืออาจจะบ่ชัดเจนจักหน่อยนะครับ เครื่องแดดซองนะครับพี่น้อง FC ครับแคปหน้าจอไว้ครับ รัฐบาลไทยนะครับของเซียนนาดีครับบนอย่างเดียวนะครับพี่น้อง FC ครับบนอย่างเดียวนะครับ เด่น4นะครับ บนมาแท้นะครับ4นะครับ รอง3นะครับ เรียงในตารางมี2มี8มี3มี1มี4มี4พี่น้องจับวินเอานะครับ ที่เซียนนาดีบ่ได้จับให้นะครับก็มี ที่ยังพันจับให้เนาะครับเนาะ83 84 81นะครับพี่น้อง FC ครับที่ยังพันจับให้นะครับตัวเลขทั้งหมดจับมันจะเป็นอยู่เก้าคู่นะครับพี่น้อง FC ประมาณนี้นะครับเก้าคู่นะครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับ บนอย่างเดียวนะครับพี่น้อง FC แดดกระซ่องนะครับพี่น้องอาจจะไม่เห็นตัวเลขนะครับ ครับบนอย่างเดียวนะครับ ครับไปกันต่อนะครับพี่น้อง FC แม่นางเงินล้านนะครับพี่น้อง FC ครับคลิปแรกนะครับของเซียนนาดีไปตามนะครับเดินทางไกลครับพี่น้อง FC ประมาณ ไปกลับประมาณ40กิโลนะครับ40-50โล ไปกลับนะครับพี่น้อง FC ตั้งเดินทางไปตามเอาตัวเลข น้ำแม่นางนะครับมาให้พี่น้องเฮา ครับเลขเด่นนะครับของแม่นาง เด่นบนที่4นะครับเด่นล่าง เด่นบนที่9กับ4นะครับ เด่น9นะครับเด่นล่างนะครับ มี4กับ0นะครับเด่น0แห้งนะครับ เอาแต่เป็นบ่จับให้ได้40พี่น้อง FC บ่ได้เน้นให้นะครับแต่ว่าจับคู่ให้อยู่นะครับมาเด่น48นะครับ บนเด่น49ครับแคปหน้าจอไว้ครับ เอาให้ไรเด็ดๆนะครับเซียนนาดีไปจับเลขธูปนะครับ ไปจับเลขธูปแล้วจุดนะครับจุดธูป ขอองค์ปู่ย่านะครับอยู่ ศาลพระภูมิ ปู่ย่าอยู่ในวัดสามัคคีธรรมของวัดของเซียนนาดีนะครับ วัดที่เซียนนาดีไปทำบุญอยู่ประจำนะครับพี่น้อง FC เป็นอยู่บ้านของเซียนนาดีให้แม่นนี่รีพี่น้อง FC ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาก็ให้แม่นนะครับ ครับเลขธูปก็129นะครับ คัดตัดคู่ออกมานะครับมี29 12แล้วก็19นะครับ แผงเลขนะครับแผงเลขจากเลขธูปนะครับเป็น16กับ26นะครับ ครับพี่น้อง FC เฮาก็แคปหน้าจอไว้ครับ ครับรัฐบาลไทยเจ๊ลังนะครับ พี่น้อง FC ยังอีกแจ๊กอาจารย์เอาสุดท้ายแล้วนะครับเจ๊ลังนะครับพี่น้อง FC เลขล็อกของเจลังนะครับพี่น้อง FC 1 2 3 4 4 3 12 12 คู่เจลังว่าไม่เห็นแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าเลขเจลังเลขล็อกของเพิ่นนะครับ ไม่เคยพลาดนะครับพี่น้อง FC แต่ว่าบางที่นะครับมันสิเข้า ตัวร่องก็มีนะครับ เข้าตัวร่องแต่ว่าพี่น้อง FC เฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางหรือว่ามีสำนักอื่นอาจารย์อื่น ได้มาเทียบเคียงเบิ่งนะครับพี่น้อง FC มักลักใดนะครับก็เอาไปเทียบเคียงเบิ่งได้นะครับ เอาเซียนนาดีเสียงให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจออีกรอบนึงนะครับล็อก25คู่นะครับของเซียนนาดีนะครับ ครับเลขล็อกชุด25คู่ของเซียนนาดีนะครับการันตีให้เลยว่าเขานะครับ จักสิเขาลักได้ท่านพี่น้อง FC ครับถ้าพี่น้อง FC เฮามีแนวทาง จากสำนักอื่นอาจารย์อื่นนะครับเอามาเทียบเบิ่งนะครับก็มีโอกาส เด้อพี่น้อง FC นะครับ เอาแดดส่องจักหน่อยนะครับ ครับมีหลัก1หลัก2หลัก3หลัก6หลัก7ครับพี่น้อง FC 8กับ9ว่ามี5ก็ว่ามีแต่ว่ามาติด8กับ9ก็คือเดี๋ยวเซียนนาดีสิบรรยายให้พี่น้องเฮา เลขอยู่ในนี่บ่มีติดหาจักตัวเด้อพี่น้อง FC เด้อเป็นเรื่องแปลกนะครับเพราะว่าเฮ็ด ออกมานี่ เป็นตะเงิดนะครับว่าเลขมันยังคือบ่มีหาเนาะครับเนาะเพราะว่าเลขล็อกชุดนี้มันแม่นนะครับ มันสิดับบ่เลขหาเนาะครับเนาะ แต่ว่าในกองสลากบ่ดับนะครับแต่ว่าเซียนนาดีก็บ่ดับคือกันนะครับแต่ว่าเฮ็ดออกมาบ่มีหานะครับพี่น้อง FC <coughs> หาเบิ่งบ่มีหาจักตัวนะครับ ส่วนเลข8นะครับพี่น้อง FC ติดมานะครับก็มี78 68 38 28 18แค่นั้นนะครับ ติด8มานะครับมีอยู่แค่4คู่5คู่นะครับพี่น้อง FC ติด9นะครับ เลขดัง กระแสนะครับพี่น้อง FC มาก9แต่ในล็อกของเซียนนาดีนะครับมีเก้าอยู่ติดแค่3หางเท่านั้นนะครับพี่น้อง FC เลขดัง19ก็บ่เห็นนะครับอยู่ในนี้นะครับมี29มี69มี79มี3คู่แค่นั้นครับพี่น้อง FC ครับติดเก้าเด้อพี่น้อง FC ถ้าลงทุนติดเก้ามีโอกาสนะครับ ก็มีแค่3คู่นะครับ29 69 79นะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีกะบ่มีหยังนะครับก็นำเสนอให้พี่น้องเฮา เป็น แค่แนวทางนะครับพี่น้องซี่อยากให้พี่น้องเฮาถืกนะครับก็เลย เอามาสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ สรุปทุกอาจารย์นะครับบ่แม่นสรุปเด็ดๆเด่นๆเด้อพี่น้องซี่ สรุปความหมายคือว่าให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ไปเทียบเคียงเบิ่งนะครับหรือว่ามักอาจารย์ใดชอบอาจารย์ใดนะครับ เคยโชคเคยมันนำอาจารย์ได้กับพี่น้อง FC เฮานะครับเอาไปลุ้นไปเสี่ยงได้นะครับหยิบจับลอตเตอรี่ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ